สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของนักปฏิบัติหรือการเจริญสมาธิ คืออะไรเป็นอย่างไร การปฏิบัติก็คือการฝึกจิต ฝึกเพื่อที่จะทำให้สมาธิเกิดขึ้นมา คำว่าสมาธิในศาสนาก็คือสัมมาสมาธิ อริยมรรคมีองค์8สัมมาสมาธิ ความหมายของคำว่าสัมมาสมาธิก็คือสมาธิตั้งแต่ฌาน1ถึงฌาน8นั่นแหละเขาเรียกว่าสมาธิ นี่คือสิ่งที่แท้จริง เราจะมองข้ามสมาธิก็ไม่ได้ ถ้าเราไม่พูดถึงสมาธิเราจะไปพูดถึงปัญญา ปัญญาตามความเป็นจริงคืออะไร ก็คือการเจริญพิจารณาด้วยการอย่างรู้ด้วยญาณ ปัญญานะ ถ้าเราไม่มีสมาธิญาณก็ไม่เกิด ญาณในที่นี้รู้ได้หมดทุกอย่าง ด้วยการสนับสนุนของแสงแห่งปัญญา เขาเรียกว่าฌานปัญญา ตีความหมายออกมาอีกแบบหนึ่งก็คือความหมายของคำว่าสมาธิก็คือฌาน เราจะตีความหมายแยกออกมาอีกว่าฌานนี่อารมณ์ของฌานมันคืออะไร ทำไมเขาไม่พูดกันเลย อารมณ์ของฌานรู้แต่ว่าเข้าแล้ว ทำไมไม่พูดถึงรายละเอียดว่าอารมณ์ของฌานคืออะไร อารมณ์ของฌานก็คือนิมิต หรือแสง ตอนแรกจะเป็นแสงก่อน แล้วค่อยเป็นนิมิตภายหลัง ถามว่าสำคัญหรือเปล่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทรงตรัสรู้ ด้วยแสงแห่งปัญญา โดยการทำสมาธินั่นแหละสมาธิก็คือถ้าเราเจริญแล้วก็ต้องเห็นแสงนั่นแหละ เจริญแล้ว เจริญสมาธิแล้วก็คือคนที่จะเจริญฌานนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าสมมติเอาได้สมาธิ คนไหนบอกว่าเราเจริญแล้วสมาธิ สมาธิที่เธอเจริญเป็นแบบใดเราก็ตอบเขาไม่ได้นะถ้าเขามีความรู้ สมาธิที่เจริญแล้วคือการเจริญอัปปนาฌานแล้ว ถ้าเขาถามว่าอารมณ์ก่อนที่เธอจะทำฌานคืออะไร เรามีความกล้าหาญตอบไหม กรรมฐานที่สามารถเข้าถึงอัปปนาฌานได้มีอยู่30วิธีที่เหลือ10วิธีเขาได้แค่อุปจารสมาธิ ทำยังไงให้นิมิตปรากฏ นิมิตสำคัญอย่างไร นี่แหละสิ่งที่เขาตอบกันไม่ได้เขาก็เลยไม่ปฏิบัติกัน ถามว่าแสงสำคัญแค่ไหนสำคัญที่สุดในชีวิตของทุกคนเลย ขอให้ได้เห็นกันเถอะแสงเนี่ยนะ มันประกอบการอย่างไร มันสำคัญแค่ไหน ใครไม่อยากได้บ้างใครอยากได้บ้าง ใครไม่อยากได้นี่แสดงว่าเรายังไม่ได้ศึกษาสมาธิอย่างแท้จริง คนที่บอกว่าตัวเองคิดว่าตัวเองจะไม่มีโอกาสที่จะได้ อันนี้ก็คิดผิดนะ ทุกคนสามารถมีได้ทุกหมด ขอให้เราปฏิบัติอย่างถูกวิธี ขอให้เราตั้งใจปฏิบัติฝึกฝนจิตใจของตัวเอง เมื่อเราทำให้จิตของเรามันผ่องใส ทำไมแสงมันจะไม่สว่างขึ้น เมื่อจิตมันบริสุทธิ์แสงมันก็สว่างสิ จิตตั้งมั่น ก็คือสมาธิแหละพระพุทธเจ้าก็บอกแต่เรามัวทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ จิตตั้งมั่นแล้วจะรู้และเห็นตามความเป็นจริงจิตตั้งมั่นสมาธิเกิดขึ้น จิตเกิดสมาธิจิตไม่มีโลภะไม่มีโทสะไม่มีโมหะ จิตนั้นเขาเรียกว่า จิตที่รู้อารมณ์เดียว จนทำให้สมาธิเกิดขึ้นมา เพราะว่าแสงมันเกิดจากจิต พอแสงปรากฏขึ้นมานิวรณ์หายหมดในสมาธิ ไม่มีทางที่จะปวดหัวไม่มีทางที่จะเจ็บหัวเข่า ไม่มีทางที่จะเจ็บขาไม่มีทางที่จะเวทนาเกิดขึ้น ไม่มีทางที่จะคิดฟุ้งซ่าน ไม่มีทางที่รูปภาพต่างๆจะปรากฏเข้ามา ถ้าเรามีแสงแล้ว แสงนั้นต้องเกิดจากการกำหนดอารมณ์กรรมฐานเท่านั้นถึงจะรู้ชัด มีบางคนบอกว่าโอ้ถ้าผมหยุดกำหนดลมแสงก็ไม่เห็นว่างั้นก็ถูกอยู่แล้ว อันนี้คือแนวทางที่ถูกต้องถ้าปฏิบัติต่อไปไม่นานก็เข้าฌานได้ถ้าบุคคลแบบนี้ ถ้าบุคคลรู้สึกว่ากำหนดลมไปนานสักพักหนึ่ง ได้ประมาณ10นาที20นาทีหรือ30นาทีอยู่กับลมเข้าลมออกได้อย่างดี แสงปรากฏ อันนี้ก็ไม่สงสัยหรอก นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว มาแค่แป๊บเดียว ไม่ต้องสนใจ ก็กำหนดลมต่อไปมีโยนิโสไม่ต้องมองหา พยายามมีโยนิโสให้มากๆรู้สึกแค่ลมอย่างเดียว แสงที่มาปรากฏแป๊บเดียวเราก็มานานๆละทีนี้ พอแสงมันมาปรากฏแวบ บางทีก็มาครึ่งนาทีบางทีก็มา5วิบ้าง5วิก็นานอยู่นะ บางทีก็มานาน5นาทีก็มี2นาทีก็มี พอแสงมาเรารู้แสงปุ๊บกลับมาหายใจต่อไป ในเวลานั้นเหมือนกับเราเอาสิ่งที่มากระทบ เข้ามาอยู่ที่จุดเรากำหนด หนึ่งอารมณ์กระทบสองทวาร ตอนนี้เรายังไม่เข้าใจหรอก แต่เพียงแค่รู้สึก แล้วกลับมาหายใจต่อไปอะไรเกิดขึ้นก็ตามไม่ต้องสนใจหายใจต่อไปเรื่อยๆตัวดับนิวรณ์ก็คือแสงแห่งสมาธินี่แหละ ใครอยากดับกิเลสได้ถ้าไม่มีแสงดับไม่ได้หรอกในชาตินี้แม้แต่ในความฝัน ถ้าใครไม่มีฌานหลุดพ้นได้คนนั้นเก่งกว่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็บอกไว้แล้วฌานไม่มีแก่ผู้ไร้ปัญญาใครมีฌานย่อมมีปัญญา ผู้ที่มีฌานและปัญญาอยู่ใกล้พระนิพพานแค่นิดเดียว ไม่นิดเดียวหรอกติดนิพพานเลย ก็ตัดไว้แบบนี้ความหมายของคำว่าฌานเราต้องตีความให้ถูกว่าอารมณ์ของฌานคืออะไร ไม่ใช่แค่ปิติสุขเอกคตาอย่างเดียวนะ ไม่ใช่แค่สุขในชีวิตนี้นะแต่มันสุขจากการพิจารณาให้เห็นองค์ฌานตามความเป็นจริง แต่เราจะสุขอยู่ในนิมิตทั้งสองทวาร หนึ่งอารมณ์กระทบสองทวาร บุคคลที่จะเจริญฌานอานาปานสติก็คือเจริญที่ปลายจมูก เมื่อพิจารณาองค์ฌานให้พิจารณาองค์ฌานอยู่ในภวังค์ นี่คือแนวทางของพระพุทธเจ้าแต่เราสามารถ พูดได้ไหมแบบนี้มันไม่ได้เพราะเรายังไม่เห็นใช่ไหม แต่ถ้าเป็นฌานกสิณล่ะฌานกสิณอยู่ต่อหน้าเลยแต่ความจริงฌานที่เกิดจากกสิณนี่เราอยู่ต่อหน้าเพราะว่าฌานมันนิ่งทั้งหมด ความหมายของคำว่าแสงของฌานนี่ จิตที่อยู่กับองค์ฌานหรืออารมณ์ฌานมันไม่ไปไหนมันอยู่ที่เดิม มันไม่ขยับ เรียกลงไปคนอยู่ข้างๆไปไปกินข้าวมาซะถ้าไม่สะกิดย่างก็ไม่ได้ยินนะ ไม่ได้ยินหรอก ฝนตกก็ให้มันตกลงไปเถอะไม่ได้ยินหรอก ฟ้าร้องไม่ได้ยินหรอกหมาเห่าก็ไม่ได้ยิน ถ้าอยู่ในฌานนะ เพราะว่าแสงมันครอบไว้หมดแล้ว คนที่อยู่ฌานสามขึ้นไปเริ่มจะไม่มีเสียงแล้ว ได้ยินอยู่นิดหน่อย แม้แต่มาตะโกนใส่หูยังได้ยินค่อยๆเองนะฌานนะ ฝนตกจนออกจากสมาธิถึงรู้ว่าเปียก อันนี้เรื่องจริง คำว่าฌานถ้าไม่มีฌานก็ไม่มีปัญญา มันไม่ได้เป็นสิ่งที่อลังการเลยนะฌานมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำเพราะนั่นคือสัมมาสมาธิ เราต้องทำให้มันเกิด นี่ถึงเรียกว่าการเจริญสมาธิที่แท้จริงถามว่าสำคัญไหมสำคัญที่สุดในชีวิตเลย ใครที่กำหนดลมและเห็นแสงโอ้เตรียมตัวเลยปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆรีบสละออก หนีออกจากบ้านได้ก็รีบหนีไป ในเวลาที่มีคนสอนได้อยู่รีบไปปฏิบัติแล้วค่อยกลับไปอยู่บ้านใหม่ก็ได้ ออกมาก่อนจากบ้านแล้วค่อยกลับไปอยู่ใหม่เมื่อปฏิบัติเสร็จแล้วค่อยกลับบ้านไป อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่ถูกต้อง ใครมีแสงแห่งสมาธิแล้วยังอยู่บ้านอยู่แสดงว่าคนนี้ทำร้ายตัวเอง แต่บุคคลนั้นก็ได้สร้างกรรมมาแค่นั้น สร้างมาไม่เยอะ บุคคลมีแสงแล้วเพียรปฏิบัติต่อไป อยู่ภายใต้การดูแลของมีคนที่มีความสามารถรายงานสมาธิไม่ขาดสาย สมาธิเกิด ฌานเกิดไวๆแน่เลย ไม่ต้องรอนาน อันนี้แหละคือความกล้าหาญของเรา กล้าหาญคุกคีกล้าหาญพูดคุย กับอาจารย์ เขาก็จะมีวิธีนะ ถ้าเราไม่กล้าหาญไม่สื่อสารเขาก็ไม่รู้ว่าสภาพจิตของเธอเป็นอย่างไร เขาก็ไม่รู้ว่าเธอสมาธิไปถึงไหนแล้วเขาก็ไม่ไปบอกนะ ถ้าอยากเจริญรีบไปหาอาจารย์ อยากเจริญสมาธิมีปัญหาจะได้แก้เราไปเองไม่ได้หรอก ถ้าใครเชื่อว่าพระนิพพานมีจริงรีบเลย อย่ารอ สมาธิมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอย่างที่เราคาดไม่ถึง บางทีมันอาจจะเกิดขึ้นตอนเช้าพรุ่งนี้ก็ได้ บางทีมันก็จะอาจจะเกิดขึ้นตอนที่เรานั่งต่อไปยาวๆโน่นนะจนถึง2 ทุ่ม เพราะฉะนั้นเวลาเราทำสมาธิอย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้นิวรณ์ต่างๆ พยายามสู้กับมันซะก่อน อย่างน้อยๆเราจะนั่งให้มันเต็มบัลลังก์ เช้าเต็ม เย็นเต็ม ถ้าใครอยากนั่งตอนบ่าย 3ก็มา อยากนั่งบนศาลา อาตมาก็มาบ่าย 3นู่นนั่งจนถึง 4 โมงครึ่ง บางวันพรุ่งนี้จะเป็น 4 โมงครึ่ง บ่าย 3ถึง 4 โมงครึ่งนั่นแหละอย่างน้อยๆเราก็ได้บัลลังก์เต็ม อะไรก็ตามที่เราเคยทำในวันนี้พรุ่งนี้เราก็ทำอีก มันจะได้คุ้นเคยกับสิ่งเดิมๆสิ่งที่มันทำมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะสิ่งที่เราทำมันเป็นกุศล สัญญาให้มันจำสิ่งที่ดี อย่างวันนี้เรามาเดินจงกรม 5:30 พรุ่งนี้เราก็มาก่อนเลยนี่เราก็จะได้เดินจงกรม นี่เป็นสิ่งที่ควรทำ ถ้าสัญญามันจำสิ่งใหม่ๆมันจะไม่อยากยึดติดแต่สิ่งเก่าๆคนเราชอบอยู่กับสิ่งเดิมๆถ้าเราไม่ทำให้มันต่อเนื่องสม่ำเสมอ แสดงว่าเราเปิดประตูนรก เราไม่บีบประตูนรกให้มันแคบ พยายามรักษา สิ่งที่เราทำอยู่ให้มันสม่ำเสมอ อย่าให้ขาด ความสม่ำเสมอนี่แหละจะพาเราไปสู่ความสำเร็จนะ นั่งรอเลยเวลาจะถึงเวลา เขาเรียกว่าสุขาสังคัสสะสามัคคีที่เราสวดกันนั่นนะ มีความสุขและความสามัคคีที่อยู่ด้วยกันนะมีความสุขาสังคัสสะสามัคคีสานัง ที่เราสวดมนต์กันนะนี่แหละ ถ้าเรามีความสามัคคีอยู่ที่ใดก็อยู่ได้ ความสามัคคีของเรามีเทวดาเป็นประธาน เขามองเห็นนะเทวดา เขารู้นะว่าเรากำลังทำความดีอยู่เขาก็อยากสนับสนุนนะ สิ่งที่เรา ควรทำคือทำให้มันต่อเนื่องสม่ำเสมอให้มันเป็นเวลาเดิม ส่วนเราจะเพิ่มเวลาการนั่งมันอยู่ที่สติของเรานะ บางคนสติไม่พอสติกำลังไม่พอฉันทะอ่อน เวลาก็ไม่ขยับ บางคนนี่ขยับอย่างน่าตกใจ บางคนนั่งแป๊บเดียวทำไมมันถึง1 ชั่วโมงแล้วเพราะว่า คุณภาพการกำหนดลมของเรามันมีกำลัง บางคนออกจากสมาธิ3 รอบยังไม่ถึง1 ชั่วโมงเลยนี่แสดงว่าฉันทะเราอ่อน เราก็ต้องนั่งต่อไป นั่งเพื่อให้สัญญาจำเวลาเอาไว้ อย่างน้อยๆเราไม่หนี อย่างเราขึ้นมาบ่าย 3สมมตินี่นั่ง ยาวนั่งทำความเข้าใจกับมัน มันจะฟุ้งมันจะตึงมันจะปวดหัวมันจะเจ็บหัวเข่าอะไรก็ต้องสู้กับมัน อย่างน้อยๆเราจะทำให้มันเต็ม เราจะสู้ด้วยสติและปัญญา เราจะไม่สู้ด้วยความโกรธ เราจะแก้ไขปัญหาของตัวเองด้วยอิริยาบถหลับตานี่แหละ ถ้าเราชนะมันในอิริยาบถหลับตา สัญญามันก็จำได้ทีนี้โอ้ยเขาผ่านมาอีกจุดหนึ่งแล้ว จิตที่มันอยู่กับสิ่งเดียวสมาธิมันก็เกิด จิตอยู่ที่ปลายจมูกสมาธิก็เกิดที่ปลายจมูก แต่แสงมันสามารถปรากฏได้ทุกที่ เพราะความสว่างของจิตของใจ บางทีมันปรากฏอยู่นู้น ไกลมากยังรู้สึกอยู่แต่ถามว่าไกลไหมไกลจริงๆไกลมาก นั่งหลับตาอยู่ ตาของเราหลับไม่ได้สนิทหลับไปพอดีพอดีอย่ากดเปลือกตาให้มันแรงเดี๋ยวมันจะเป็นโมหะเดี๋ยวก็เกิดความสงสัย เมื่อเราหลับตาลงไปพอดีพอดีจิตของเรายังอยู่ที่ปลายจมูก ถ้าเราไปใส่ใจร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายแสงไม่ปรากฏแน่นอน ถ้าเราไปบังคับร่างกายเช่นการหลับตาเช่นการนั่งถ้าเรานั่งเก่งเกินไปสมาธิก็ไม่เกิด อันนี้เป็นอกุศลนะ คนเราเกิดมาพร้อมกับธรรมชาติและกรรมดี ธรรมชาติของเราคือการนั่งการเดิน การยืนการนอน แล้วก็รวมไปทั้งลมหายใจต้องหายใจแบบธรรมชาติ ของคนเรามีกรรมดีตั้งแต่หลับตาลงไปแล้ว เราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นธรรมชาติ ถ้าเรามัวแต่นั่งร่างกายให้มันตึง ความพอดีของสติและปัญญามันมีอยู่แล้วมันไปไม่ถึง ถ้าเราหย่อนเกินไปสติและปัญญาของเรามีความพอดีมันก็จะหย่อนยานลงไปตาม อันนี้คือกระบวนการของการปฏิบัติ ที่สำคัญก็คือฉันทะนั่นแหละ เมื่อฉันทะมันมีกำลังการกำหนดลมก็เป็นธรรมชาติ เมื่ออินทรีย์ศรัทธามีความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันลึกซึ้งเหลือเกิน โอ้ทำไมเวลาเราอยู่กับลมได้1นาที2นาที ดีใจมาก วันนี้ได้2พรุ่งนี้ได้3ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆเราเห็นความสุขและความสงบของการอยู่กับการหายใจ มันละเอียดอ่อนลึกซึ้งมาก ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ สามารถอยู่กับลมได้เป็นนาทีนี่ถือว่ามันมีความประทับใจอีกอย่างหนึ่งเลยนะ การปฏิบัติ อย่างน้อยๆวันนี้ได้2นาที ครั้งต่อไปเวลาเดิมมันจะได้3เลยทีนี้มันจะได้4 5ขึ้นไป ส่วนที่เหลือมันจะเป็นอะไรก็ตาม มันจะได้กี่นาทีก็ตามมัน แต่เราจะพยายามดึงกลับคืนมาตลอดไม่ใช่ว่าเราจะไปนั่ง5นาทีเพื่อให้รู้สึกลม2นาทีไม่ใช่นะ แต่เราตั้งใจว่าเราจะนั่งไปยาวๆนั่งเหมือนคนไม่มีธุระ นั่งเหมือนคนไม่มีความกังวล นั่งเหมือนคนไม่มีความสงสัย นั่งเหมือนคนไม่มีความอยากนั่งอยู่นั่น นั่งอยากหายใจ แค่นั้นแหละเขาเรียกว่าฉันทะ ความพึงพอใจในสิ่งที่เราทำอยู่มีสิ่งเดียวไม่ได้หลายสิ่ง ถ้าเราอยากหายใจรู้สึกว่าเราจะหายใจอย่างไรให้มันรู้ชัด นี่เริ่มใช้คำใหม่แล้วนะ เราจะหายใจอย่างไรให้มันรู้ชัด ว่าเรามีลมหายใจ พอจิตของเราเริ่มคุ้นเคยในทุกๆอิริยาบถเรามานั่งลงไปหายใจเข้าหายใจออกรู้แล้วว่าเข้าชัด ออกชัด ในเวลานั้นเราไม่ต้องไปใส่ใจจุดกระทบอีกต่อไปแต่เราจะไม่ตามลมเราจะรู้สึกแค่ที่เดียวคือปลายจมูกเท่านั้น อันนี้ก็เป็นขบวนการแต่ขบวนการเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับการส่งอารมณ์ทั้งหมด ถ้าไปรายงานเขาก็จะให้การบ้านมาถ้าอยากสำเร็จในการสมาธิ ถ้าอยากเห็นแสงเร็วก็รีบรายงานสมาธิ ที่สำคัญที่สุดนี่แหละจุดนี้แหละ บางคนไม่เห็นความก้าวหน้าของตัวเองเลยเพราะว่าเราอยู่คนเดียว เราไม่ได้มีการรายงานสมาธิก็ไปไม่ได้ เราไม่สามารถทำให้สมาธิเกิดขึ้นเองได้แม้เราจะศึกษามาอย่างเข้าใจแค่ขนาดไหนก็ตาม มันต้องมีสิ่งมาดึงดูดจิตของเรา มีคนมากระตุ้น มีคนมาให้กำลังใจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่กล่าวมาแสงแห่งปัญญาถามว่าสำคัญแค่ไหนสำคัญที่สุดในชีวิตของทุกคน นั่นแหละถ้าเราปฏิบัติจนเห็นแสงปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆก็จะเข้าฌานถ้าเข้าฌานแล้วอยากตายก็ตายไปเถอะได้เกิดเป็นรูปพรหม ปฏิบัติต่อไปเขาก็จะสอนอรูปฌานอยากตายก็ตายแหละไปเกิดบนอรูปภพ อย่างน้อยๆให้ได้แค่นี้ก็ยังดี ถ้ามากกว่านั้นคือไม่ต้องเกิด ได้โลกียสมาธินี่อย่างน้อยๆยังได้เกิดอยู่ เกิดเป็นรูปภพอรูปภพยังต้องไปเกิดแล้วก็รอพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปเสด็จขึ้นมาในโลกนู้นฟังธรรมจักรกับพระสูตรบรรลุเลย แต่ถ้าเราปฏิบัติต่อไปเราไม่ต้องพูดถึงแล้วอะไรจะเกิดขึ้นมา อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้เธอมีโลกีแล้วเธอก็จะมีโลกุตละล่ะ เมื่อเธอเห็นโลกุตละแล้วก็หมดความหมายทีนี้เป็นพระอาเสขะบุคคล ไม่ต้องศึกษาอะไรอีกต่อไปแล้ว สมาธิก็คือฌาน ถ้าเราจะขยายลงไปอีกบีบลงไปอีกฌานก็คือแสง ฌานมันนึกขึ้นไม่ได้มันไม่เปิดประตูจิตของเรามันไม่สว่างในฌานนั้นนะ เพราะว่าฌานสามารถขยาย นิมิตออกได้ทั่วจักรวาล ขยายออกได้ทั้งหมดที่เราอยากจะรู้ ถ้าเราไม่มีแสงแห่งปัญญาเราจะเห็นอาการ32หรือเปล่า เราจะเห็นอดีตชาติของตัวเองไหมเราจะเห็นอวิชชาหรือเปล่าเราจะเห็นรูปปรมัตถ์เราจะเห็นจิตและเจตสิกหรือเปล่าถ้าไม่มีแสงก็ยากมาก ล้านคนก็ไม่มีหนึ่งคนที่จะเห็นวิปัสสนาถ้าไม่มีฌานมีแต่วิปัสสนึก จินตนาการเอาเองทั้งหมด วิปัสสนาญาณไม่มีถ้าไม่มีฌานไม่มีทางพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนสาวกรูปใดปฏิบัติวิปัสสนาก่อนสมถะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าของเราคือสมถยานิก สมถยานิกะพระพุทธองค์ของเราเจริญอานาปานสติ จนถึงฌานที่4ปฏิบัติต่อกสิณ10สมาบัติ8นู่นไปถึงยามสุดท้ายพระพุทธองค์ทรงเห็นรูปนาม ปฏิบัติต่อไปก็จนเห็นขันธ์ห้าของตัวเองพิจารณาอดีตชาติถอยหลังด้วยขันธ์ห้านู่น สุดท้ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าระลึกชาติอดีตหนหลังจนรู้จักชื่อของตัวเอง สิ่งที่เราทำไม่ได้เหมือนพระพุทธองค์ก็ตรงนี้แหละ ที่พระพุทธองค์สามารถรู้จักชื่อฉายาของตัวเองพ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรรู้หมด แต่เราไม่รู้ แต่เราสามารถรู้ได้แค่ว่านั่นคือเรา นั่นแหละคือทุกขสัจจะเมื่อพระพุทธเจ้าไปเห็นอดีตชาติหนหลังพระพุทธเจ้าก็พิจารณาเสวยสุขวิมุตติในการพิจารณา อะไรปฏิจจสมุปบาทหรือสมุทัย ใกล้จะสว่างแล้วพระพุทธเจ้าดับทั้งหมดนิโรธ นู่นยามสุดท้ายพระพุทธองค์ตรัสรู้เป็นสัมมาสัมโพธิญาณ มีไหมยามสุดท้ายพระพุทธองค์สอนวิปัสสนาแก่สาวกทั้งหลายไม่เคย เธอไม่มีสมาธิไม่มีทางที่จะสอนพระพุทธเจ้าไม่สอนโดยตรง ไม่สอนใครเลย แต่อยู่ที่พม่าก็สอนอยู่ สอนเปลี่ยนอารมณ์ พอเราเข้าใจถึงรูปปรมัตถ์นามปรมัตถ์แล้วสุดท้ายเขาก็กลับมาสอนอานาปานสติเหมือนเดิม เพื่อที่จะทำให้เธอเจริญฌานได้มันจะได้เป็นระบบของการปฏิบัติ แล้วจะกลับมาสอนวิปัสสนาอีกทีนึง เมื่อเรามีฌานก็มีแสงมันสนับสนุนเลยอยากพิจารณาตามความเป็นจริงอยากยกขาก็เห็นความเกิดดับ อยากก้าวไปข้างหน้าก็เห็นความเกิดดับของรูปปรมัตถ์นามปรมัตถ์ ในเวลานั้นเราพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาไปเรื่อยๆทุกการเคลื่อนไหว นี่คือตามความเป็นจริง ตราบใดที่เรายังไม่เห็นรูปยังไม่เห็นนามไปไม่ถึงวิปัสสนา ไม่มีทางแม้แต่ความฝันทุกสิ่งเป็นการจินตนาการทั้งหมด ถ้าเป็นแนวทางของพระพุทธเจ้าอยากเห็นรูปก็เห็นนะอยากพักผ่อนยงอยู่ในฌานก็ได้ เหนื่อยที่จะพิจารณา รูปกรรมฐานนามกรรมฐานเราก็มาพักผ่อนที่ฌานเราเพราะว่าฌานเป็นตัวสนับสนุนให้เรามีกำลังปฏิบัติวิปัสสนา นี่คือแนวทางที่เราควรทำความเข้าใจ แล้วก็ให้เราเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำอยู่คือเรากำลังเจริญสมาธิเพื่อให้เกิดแสงแห่งปัญญา เราก็ไม่ต้องคาดหวังแล้วก็ไม่ต้องนั่งแบบมีความโลภ ไม่ต้องนั่งมากไม่ต้องนั่งเยอะ แต่เราจะทำความเข้าใจกับลมหายใจ เสียดสีกันแก้ไข เมื่อเจอปัญหาฝึกในทุกๆอิริยาบถอย่าตั้งใจมากเกินไปพักผ่อนบ้าง ปฏิบัติหนึ่งบัลลังก์พักผ่อน20 นาทีพักผ่อนแล้วอยากนั่งอยากเดินก็ทำต่อ ที่สำคัญคือเราต้องมีกำลังกายและก็กำลังใจ ถ้าเราเพียรมากนั่นแหละคือความโลภ นั่นแหละคือความโลภนะความเพียรของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกต่อไป จนกว่าจิตของเรามันจะตั้งมั่นเป็นสมาธิ จนสมาธิเกิดขึ้นมาตามความเป็นจริงเขาเรียกว่าแสงแห่งปัญญา ลองดูนะ